สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่หนังหน้าโรง คุณผู้ชมขานี้ไม่ใช่นิทานพันดาวนี่ฮะเรียกได้ว่าคิดถึงน้อง พอมีคอนเทนต์นี้มาเราก็เลยต้องทำกันหน่อย เพราะว่านี่คือครึ่งชีวิตทั้งจิตใจ The Story
ครึ่งชีวิตทั้งจิตใจ เออ ขอขอบวก เอ็ม วี ด้วย
เออ เป็นผลงานชิ้นโบแดง
เออ แสลงในใจ เห็นยามไหนใจ
หายามหน้าหน้า
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยนิวจิ๋วเขาปล่อยเพลงใหม่ออกมา แล้วนอกจากปล่อยเพลงที่เป็น เอ็ม วี แล้วเนี่ยก็ยังมีตัวที่เป็นหนังสั้นด้วย
Short film
ใช่
อืม
และพีคไปกว่านั้นคือนี่คือผลงานชิ้นแรกของนิวจิ๋วที่เป็น บี แอล เป็น Boy Love
อ่า วันเนี้ยวันที่เรากำลังถ่าย react กันอยู่เนี่ย เอ็ม วี เพิ่งออกมา
อ่า
แต่ว่าเนี่ยยังไม่ได้ดู The Story เดี๋ยวไปดู The Story กันก่อน
ได้เราจะยังรักคนคนหนึ่งได้นานแค่ไหนนะ ถ้าเกิดว่าไม่มีการพูดคุย ไม่มีบทสนทนา ไม่มีการสบตา ไม่มีการแลกเปลี่ยนอะไรในชีวิตประจำวันอีกแล้ว
อุ้ย
บทหนึ่งของหนังสือไม่ใช่ทุกการจากลาจะพาเรามาเจอกันอีก โดย วันส์ยดาชนก
อืมน่าคิดนะสมมติถ้าเรามีแฟนคนหนึ่งโดยที่ไม่ได้แบบ
อืม
interact กันเลยอย่างเงี้ย
ไม่ใช่แฟนสิ คนรักเก่า
อ่า
ถ้าเรามีคนที่เราเคยรัก
เราจะยังรัก
เราจะรักเขาอยู่ไหมในขณะที่เราห่างกันแล้ว แล้วไม่ได้แบบไม่ได้เจอกันในชีวิตประจำวันนะเพราะว่าทุกการจากลาอาจจะไม่ได้กลับมาเจอกันอีก
เออมัน
บ้านที่ฉันคุ้นเคย
วันไทยปีสองพันยี่สิบเอ็ด ขออภัยนะครับไม่สะดวกวันนี้จัด
แต่ยังมีกาแฟขายเหมือนเดิม
อืม
กล่องสุดท้ายแล้วมึง
เออ
คิดถึงมิกจังเลยลูก
เอาไว้นั่นน่ะ
เฮ้ยทะเล
หึ
อ่ะชื่อทะเลเหรอ
มึงเก็บยังไงวะมาให้เพื่อนเหนื่อยตอนลื้อเนี่ยฮะ
ไอ้แฮว มึงต้องขอบคุณกูด้วยซ้ำนะเว้ย ที่กูหาอะไรให้มึงทำวันวาเลนไทน์
เสียงโคตรครูเทียน
อืมนี่ไงขอบคุณ เออ ตอกย้ำกูเข้าไป คือกูไม่มีแฟนเว้ย กูควรที่จะออกไปตามหาแฟนเปล่าวะ วันวาเลนไทน์เนี่ยนะ พวกคนโสดอ่ะ มันชอบออกมาทำอะไรเหงาๆ เที่ยวคนเดียว หรือทำอะไรคนเดียวอ่ะ กูคิดว่ากูควรที่จะออกไปตามหาสาวๆพวกนั้นว่ะ
ไอ้แฮว มึงจะออกไปตามหาคนที่มึงไม่รู้จัก ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเป็นใครเนี่ยนะ
นี่ อยู่ตรงเนี้ยนะ มึงคิดว่าจะมีคนโสดที่ไหนวะ ลอยลงมาจากฟ้าให้มึงอะฮะเพื่อน แบบนี้ปะ
มีดิ
หรือแบบนี้
คุณเชื่อไหม
หรือแบบนี้
ผมเคยเจอคนโสดที่ลอยตกลงมาจากฟ้าจริงๆนะ
อืม เคยมีประวัติ
ครึ่งชีวิต
ทั้งจิตใจ ปีสอง เจ็ดปีที่แล้ว
โอ้ เจอกันครั้งแรกเหรอ
อุ้ยตอนมัธยมความรักวัยเด็ก
ความจริงก็คือ ไอ้ผู้ชายคนเนี้ย
กำลังหนี
มันไม่ได้ลอยลงมาจากฟ้าหรอก แต่มันตกลงมาจากรั้ว
โอ้โหตกท่าไหนวะนะ ตกท่าไหนแม่ ได้อยู่
ที่ไหนดีกว่ารู้ว่าที่ไหนดีกว่าจะไปเดินมาเผื่อ
เผื่อมีคนตกลงมา
เผื่อเผื่อ
อุ้ยรักวัยเรียน
จุดเทียน
โอ้ยไอ้นายเราขอโทษเราขอโทษ
มันเป็นการพบกันครั้งแรก
กางเกงเทาหายาก
ที่เจ็บปวดที่สุด
ครู
หายากอยู่นะ
ขาหักก็ส่วนขาหัก ความผิดก็ส่วนความผิด
อืม
โดดเรียนเหมือนกัน
เฮ้ย
รับผิดชอบร่วมกัน ดูแลกันเองล่ะ
เราสองคน
อาจารย์
จำเป็นต้องรู้จักกัน เพราะถูกทำโทษให้บำเพ็ญประโยชน์ด้วยกัน
นายไม่ต้องทำอ่ะ เดี๋ยวเราทำเอง
หัวหน้า
วานรู้สึกผิด
หัวหน้าห้องไง
อ๋อโอเค
และรับผิดชอบทุกอย่างแทนผม
อุ้ย
ไหวเปล่า
ไหวเว้ย
อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
ครับเนี่ย
มาช่วยไม่ต้องเอออยู่เฉยๆเถอะ
ไม่เก่งกะว่ะ
ทางโรงเรียนมีแค่เรา
อุ้ย
น่ารักจังเลยอ่ะคิดถึงโรงเรียนเลยอ่ะ
กระโดดเฉย
ไม่น่าจบดี ก็มันเปิดมาแบบเนี้ยโอ้ย
คิดเองจ้าโอ้ย
ๆโอ้ยทำที่ไหน
ความใกล้ชิด
สิบสองบาท
ทำให้เราสองคนสนิทกัน ทั้งที่เพิ่งรู้จักกันได้ไม่นาน
ไม่เคยนอนกลางโรงเรียนเลยว่ะ สบายนะ
ดีเหมือนกันว่ะ
เฮ้ย อ่านอะไรอยู่วะ ทำไมมึงดูอินจังอะ
การอพยพย้ายถิ่นฐานของสัตว์
นกนางนวลหรือเปล่า
อินดี้จังวะ อะไรถ้ามึงสนใจเรื่องนี้วะ
รู้เลยนะคะ
กูรู้สึกว่ากูเหมือนสัตว์พวกนี้ว่ะ
ต้องย้ายไปเรื่อย
ที่ต้องเดินทางอพยพหาที่อบอุ่นทุกๆปีอะ
นกนางนวล
วานเล่าเรื่องครอบครัวให้ผมฟัง
วาน
พ่อของวานทิ้งไปตั้งแต่เขายังเด็ก ส่วนแม่ก็ย้ายไปอยู่ต่างประเทศกับสามีใหม่ และไม่ได้เอาวานไปอยู่ด้วย วานต้องอยู่กับญาติที่คอยสลับกันเลี้ยงดู มันทำให้วานไม่ผูกพันกับที่ไหนเลยบนโลกใบนี้
มองอะไรวะ เปล่า
มีอะไรติดหน้ากูปะ
ไม่มีเว้ย
ๆเออเล่นน่ารัก
กินเถอะ
บ้านมึงสวยดีว่ะ
กูอยู่กับพ่อกูสองคนอ่ะ
อ๋อ กูชอบนะดูอบอุ่นดีอะ
มึง เดี๋ยวกูมานะเว้ยกูปวดท้อง
เอา เออรีบมา อย่านานแล้วเว้ย
เออ
เดินซนแน่
รออะไรอ่ะ
ๆหรือว่า เป็น ญาติกัน
โอ้ตอนไม่เอา
มึงนี่รับบทนางเดาวันเกิด
เละ
แฮป
ปี
เชี่ยไฟดับ
แฮป
ปี
Happy birthday
เฮ้ย
to you
เอ๊ะเอ๊ะ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
โอ้ย จากที่ไม่เคยมีใครทำอะไร
มีความสุขมากๆนะมึงอ่ะ
เช่นกันนะเว้ย
เขียนยังสวย
เอาดิ
แม้แสงเทียนจะไม่สว่างมากเท่าไหร่ แต่ผม ก็มองเห็นรอยยิ้มของไอวาน
โอ้ยบทดีมาก
ตอนเนี้ยมันคงรู้แล้วว่า บ้านของผมจะเป็นที่ที่พร้อมต้อนรับมันเสมอ
ขอบใจมึงมากนะทำให้กูไม่อยากเดินทางไปไหนอีกแล้ว
ว้าว
อยู่ทะเลตรงนี้แหละ
กูกลับก่อนนะมึง
เอา
กูขอไปทำตามความ
กลับมาปัจจุบัน
เจอกันเพื่อน
เจอกันมึง
ก็คือเล่าให้เพื่อนฟังเพื่อนก็ inspire a lot
เปลือก
อุ ความทรงจ
เออ transition รถ
เป็นอะไรของมึงวะ กูเสียวมึงจะเสียวทำไมเขาตัดเฟือกนะเว้ยไม่ใช่ตัดขา
ก็กูเสียวอ่ะ
เออมึงทนทนไปเถอะจะเสร็จแล้วเนี่ย เฮ้ยอย่าทิ้งอย่าทิ้ง
ำฝึกอ่อน
มึงเก็บไปครึ่งหนึ่งกูเก็บไปครึ่งหนึ่ง
เฮ้ย
เก็บไว้ทำไมวะ ไม่เอาอ่ะรกบ้านเราเปล่า
โหเพื่อน เก็บไว้เถอะน่า มึงจะได้จำได้ไง ว่าเราเจอกันครั้งแรกยังไง
เฮ้ย อยากคิวด้วย
เดียว ทุกที่เราจะเห็นกันแบบว่าเขียนเขียนเขียนแล้วก็จบเนาะ
อืม อ่ะเซ็นให้ด้วย
ขาหายแล้วไปด้วยกันทุกที่เลยนะมึง
โอ้โห
โอ้ย
แม้ตอนนั้นมันเหมือนจะเป็นแค่เรื่องไร้สาระ แต่ไม่รู้ทำไม ผมเลือกที่จะไปกับมันทุกที่จริง
เรียนมหาลัยด้วยกัน
อย่ามีใครตายนะ
อีต้นป่า ตบเลยนี่
ๆ เราสองคนใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแทบตลอดเวลา
เล็กแรกจัง
เรามีช่วงเวลาที่ทั้งสุข
แค่รายงานแค่เนี้ยช่วยกันทำเลยดิ เพื่อนก็ทำกันหมดอ่ะ
และทุกข์ด้วยกัน
นี่มันงานกลุ่มนะเว้ยไม่ได้งานเดียว
โอ้ยสีผมเลิศ
จริง มันต้องมีเพื่อนแบบเนี้ย มันต้องมีเพื่อนแบบนี้ในกลุ่ม
แต่ยิ่งเราใกล้ชิดกันมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งทำให้ผมกลัวมากขึ้นเท่านั้น
กูชอบดีกับฮีโร่นี่แหละ
แบทแมนกับอะไรอ่ะ
เอาเอาเอา
อุ้ย โอ้โหเพื่อนเลิศ เพื่อนเลิศ
เอา
อุ้ย
อุ้ยสวยจัง
เด็กหอ
ใช่
มึงมานั่งทำสมาธิตรงนี้วะ
หรือว่าทำไม
อ๋อ โรบินฮูดกับแบทแมน เคียงเคียงคู่กัน
พูดเลยพูดเลย
เป็นแม่งโคตรเหนื่อยเลยว่ะ
โอ้ย
มันยังไงอะ
เหมือนทามาม่าคิโรโร
มึงชอบแอนเหรอวะ
เอาแล้ว
อีแอนเป็นใคร
แอนเดีย
มึงถามอะไรวะ
เฮ้ย
มึงชอบมันเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย
กูไม่มีวันชอบมัน
โอ้ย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 
นี่คือคำตอบเหรอคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวนะ
แล้วแพนมาทะเลเลย ตอนนั้นยังยังไม่เข้าใจ
ไอ้เพื่อนเฮีย
เฮ้ยลูก
นี่แหละคือสิ่งที่ผมกลัว ผมกลัวว่าเราจะไม่รู้สึกต่อกันแค่คำว่าเพื่อน
ทะเล
ซึ่งผมยอมรับมันไม่ได้
แล้วเสียงทะเลก็หายไปเลย เอาสิ
แล้วเป็นสัตว์ที่ไม่มีน้ำอะมึง
อ่ะเปลี่ยนไป
อ๋อ
หลังจากนั้นผมกับวานก็มองหน้ากันไม่ติด
เอี่ยง
อะไรอ่ะ
เราสองคนต่างเจ็บด้วยกันทั้งคู่ วันนั้นเป็นวันสุดท้าย ที่ผมได้เห็นมัน วานจากไป ทิ้งไว้แค่จดหมาย
วานอพยพ
ที่บอกว่ามันจะออกเดินทางไกล และอาจจะไม่กลับมาอีกแล้ว เรื่องทั้งหมดมันผิดที่ผม ที่ไม่ยอมรับความรู้สึกของตัวเอง
โอ้ย
พลิกล็อกกันน่าดู
โอ้กับโอ้ผ่านไปหลายปีแล้ว
ผมไม่รู้ว่าวานมันจะกลับมาเมื่อไหร่ ผมเลยเปิดร้านกาแฟ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
โอ้
เพื่อรอ
ยามเธอจากไปคราไหน
เก็บทุกสิ่งที่เธอทิ้งไว้
ขนลุกแล้วแม่
เก็บทุกอย่างออกจากสายตา
เฮ้ย
To be continue น่าจะไป น่าจะไปเฉลยใน เอ็ม วี เลิศหนอ
ดีมากเลยอ่ะ
โลดมากอ่ะ
เออ
จะบอกว่าถ้าเราดูตามไทม์ไลน์เราใจขาดตายนะ
ใช
จริง
นี่เรา
่
กว่าจะออกอะ
โชคดีที่มันมี เอ็ม วี ในวันนี้แล้วอะไรเงี้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงเราลองเดากันไหมว่าเรื่องต่อมันจะเป็นยังไง เรามาลองเดากันดีกว่า
อืม
ว่าต่อจากอันเนี้ยในหนังสั้นเนี่ยมันจะเป็นยังไง
ฉันว่าน่าจะได้กลับมาเจอกันแหละ ก็ต้องมีทางติดต่อแหละ อีเมล เดา
ไปดูลังเลนะ
อีเมล
นี่คิดว่าปลาวาฬตัวนั้นยังไงก็ต้องกลับมาหาทะเลที่ถูกต้อง
อืมหาทะเล
เออนี่
เออฉันก็คิดแบบนั้น
ฉันน่ะเดาว่าเขาอาจจะกลับมาแต่กลับมาในรูปแบบของต่างคนต่างมีครอบครัวเป็นของตัวเอง
โอ
หุยเศร้าว่
้ ย
แฟนฉัน
ะ
เพราะอย่าลืมนะว่าวานไปด้วยความรู้สึกว่าทะเลไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขา
เขาไม่รู้
วานจากไปด้วยความรู้สึกที่ว่าทะเลไม่ได้รักเขาแบบคู่รัก เพราะฉะนั้น
อืม
วานก็ต้อง move on แล้วก็ต้องไปเริ่มต้นชีวิตใหม่
มูบอล
เออ
เฉลยเถอะอันของ
เพื่อนสาวฉัน
อ่าเฉลย
มาค่ะ ครึ่งชีวิตทั้งจิตใจ Official เอ็ม วี โอ้ย
ฉันยังชอบกับเฟือกอันนี้อยู่เลย
ลูกน้อยคนเกิด
ดีเนาะดี story ดีมาก
ควรทำซีรีส์เลยเนาะ story อันเนี้ย
เก็บทุกสิ่งที่เธอทิ้งไว้ เก็บทุกอย่างออกจากสายตา ไม่มีอะไรที่ทำให้คิดถึงแต่เธอ
อ๋อ
เก็บอดีตจากใจลบความทรงจำเรื่องเธอ
โห เสียง
เปลี่ยนตัวเองจากเดิมเพื่อเริ่มต้นใหม่
เปิดรับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เข้าใจว่าเดินมาไกลมากแล้วจากตรงนั้น
โห เสียง
เข้าใจว่าฉันลืมเธอได้แล้ ไปจากใจ แต่เสี้ยวนาทีที่เพลอคิดถึง
โอ้โห คิดถึง
มันก็เลย หลอกตัว
โอ้โห
อีกไม่ไหว ต่อให้ฉันเป็นเรื่องเท่าไรเท่าไร รู้ดีว่ามันไม่เคยเปลี่ยนไป ไม่เคยจะชินกับวันที่ไม่เหลือเธอ หนึ่งนาทีที่ไม่มันนานแสนนานทุกวันที่มันผ่านไปไม่เคยง่ายเลย โอ้ ต่อให้ฉันได้พบกับใครต่อใคร แม้ฉันจะพยายามเปิดใจ ก็ไม่เคยมีใครสักคนจะแทนที่เธอ
โอ้
ครึ่งหนึ่งของชีวิต และหมดทั้งจิตใจ ยังเป็นของเธอ ถ้ามันผ่านไปนานกว่านี้
เปลี่ยนคีย์
ใจมีคนเข้ามา จะมีอะไรมาทำให้ฉัน ลืมเธอไหม อาจจะมีสักวันที่ฉันลืมเธอหมดใจ แต่จะใช้ชีวิตต่อไป เพื่อรอวันนั้น ต่อให้ทำเป็นลืมเท่าไรเท่าไร รู้ดีว่ามันไม่เคยเปลี่ยนไป ไม่เคยจะชินกับวันที่ไม่เหลือเธอ หนึ่งนาทีทำไมมันนานแสนนาน
ฮะ
ข่าวเหรอ
ทุกวันที่มันผ่านไปไม่เคย
Lifestyle travel เป็นเป็นเป็นบล็อก
ง่ายเล
บล็อกเกอร์นักเดินทางผู้พกความทรงจำไปได้ทุกที่
ย
ว้าว
โอ้ ต่อให้ฉันได้พบกับใครต่อใคร แม้ฉันจะพยายามเปิดใจ ก็ไม่เคยมีใครสักคนจะแทนที่เธอ ครึ่งหนึ่งของชีวิต
เฮ้ย
และหมดทั้งจิตใจ
ชอบพกเปลือกไปทุกที
ยังเป็นของเธอ
่
ที่บอกไงว่าจะไปด้วยกัน
ช่วงเวลาที่ฉันรักเธอมันนานเท่าไร
อุ้ย อีเมล
เพื่อลืมคงใช้มากกว่านั้น
ถ่ายกลับมา
ถ่ายแล้วก็เลยจะพาไป
ต่อ
ส่งไหมอ่ะ
ให้ ทำเป็นลืมเท่าไรเท่าไร รู้ดีว่ามันไม่เคยเปลี่ยนไป ไม่เคยจะชินกับวันที่ไม่เหลือเธอ หนึ่งนาทีทำไมมันนานแสนนานทุกวันที่มันผ่านไปไม่เคยง่ายเลย โอ้ ต่อให้ฉันได้พบกับใครต่อใคร แม้ฉันจะพยายามเปิดใจ ก็ไม่เคยมีใครสักคนจะแทนที่เธอ ครึ่งหนึ่งของชีวิตและหมดทั้งจิตใจยังเป็นของเธอ ต่อให้เท่าไรเท่าไรรู้ดีว่ามันไม่เคยเปลี่ยนไป
สวยมาก
ไม่เคยจะชินกับวันที่ไม่เหลือเธอ
ปังมาก
ที่จะไม่เป็นการแสนนานทุกวันที่มันผ่านไปไม่เคยง่ายเลยต่อให้ฉันได้พบกับใครกับใคร
ขอกราบแม่นิวจิ๋วได้ไหมกราบ
ขอบคุณที่มาทำเพลง ขอบคุณที่มาทำเพลงให้ฟัง เอ็ม วี ก็คือเข้ากับเพลงมากจริงๆ ก็คือครึ่งชีวิตต่อจากนี้ก็คือให้เธอ
ใช่
และจิตใจก็ยกให้เธอไปเลยมันยังเป็นของเธออยู่ คือเนี่ยซาบซึ้งมากกับช่วงตัวละครทะเลที่เฝ้ารอ
ใช่
คือยิ่งตอนอ่านจดหมายเนี่ย มันแบบบีบหัวใจมากที่ประโยคสุดท้ายที่บอกว่ารักอ่ะ
สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตกูคือได้รักมึง
เออ
ลาก่อน
คือการได้รักคือรู้ทั้งรู้แล้วว่าเขาอ่ะรักเราขนาดนั้น แต่ทำอะไรไม่ได้เลย
ใช่
ทำอะไรไม่ได้เลยจริงๆ
ยังไงไม่รู้จะหาเขาเจอยังไง
อืมเพลงก็ดีอะไรก็ดี
เนี่ยคือ story ก็ดีเรื่องสั้นก็ดี เอ็ม วี ก็ดีเพลงก็ดี
เข้า
ยิ่งตอนเรื่องสั้นและเพลงขึ้นอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
ขนลุกตรง
ครึ่งชีวิตทั้งจิตใจ นี่แหละค่ะ นิวจิ๋วต้องไปฟัง search เลยค่ะ ตอนนี้ใครที่นั่งดูหนังหน้าโรงอยู่ search ค่ะ ครึ่งชีวิตทั้งจิตใจ
ไปติดตามคอนเทนต์อื่น ๆ ได้ด้วยที่ Music Cream Gym เอง
ใช่
น่าจะยังมีคลิปต่างๆ ออกมาเรื่อยๆ
โอ้เพราะนี่ก็อยากดูต่อนะ
ใช่อยาก
ว่าแล้วพอเขากลับมาแล้วเขา happy แล้วจะยังไงวะ
จะมีเรื่องต่อไหม
เออ
ก็แต่งเติมหน่อยไหม
อ่ะอ่ะแต่งเติมหน่อย
เนี่ยพอเขาเปิดร้านคือพอกลับมาแล้วใช่ไหม
เออ
เขาก็จะไปเดินทางไปด้วยกัน
เออ
พร้อมกับเฟือกคู่นั้น
ปิดร้านเลยเหรอ
เออไม่ปิดร้านเช่าให้คนอื่นเช่าต่อ เช่าต่อยี่สิบชั่วโมงรอเขากลับมารอคู่นี้กลับมา
เออ เออ ของฉันคืออ่าเขาจะเขาคล้ายของแบงค์แต่ของฉัน
อ่ะห้ามขาย
เขาเป็นคนทำ vlog ถูกไหม
เออ
เขาจะเดินทางไปยังที่เคย
เขาทำบล็อกทำบล็อก
ทำ vlog เขาจะเยอะเขาจะเดินทางไปที่เขาเคยใช้ชีวิตร่วมกัน
อืม เอาเอาอืม
กลับไปโรงเรียนกลับไปที่สถานที่ต่างๆ เพื่อทำ vlog ใหม่ว่านี่คือจุดเริ่มต้นของความทรงจำของเขา เพราะ vlog ของเขาคือนักเดินทางที่พกความทรงจำไปได้ทุกที่
ส่วนของฉันเปลี่ยนชื่อร้านก่อน
เออ
เพราะว่ายังไม่เห็นชื่อร้านเป็นเป็นชื่อร้านคู่กัน
เออ
แล้วทำเป็นแบบ Coffee and Gallery
เออ
ก็คือแบบว่าไปเที่ยวมาเยอะใช่ไหม ก็มาทำหนังสือทำ art book ทำนั่นนู่นนี่ขายในร้านกาแฟ ช่วยกันทำธุรกิจเบาๆอะไรอย่างเงี้ย
ของฉันทั้งคู่จะเดินไปเดินทางไปที่มูลนิธิมูลนิธิหนึ่ง
เออ
ซึ่งเป็นเกี่ยวกับการที่พาครูไปดอย
ไอสัตว์คุณ
ไม่ คุณอะไร คือคิดเลย
ทั้งหมดทั้งมวลก็จะมีต่อมีต่อก็ปิดติดตามกัน
มีติดตามนี้ก่อนนะคะของครึ่งชีวิตนะคะใน Music Cream
จี
จี เอ็ม เอ็ม นั่นเองนะคะ แล้วก็ติดตามผลงานของพี่นิวจิ๋วด้วย แล้วก็ติดตามผลงานของ EarthMix ด้วย แล้วก็ติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะคะ ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญคือกดกระดิ่ง และที่สำคัญกว่านั้นคือไปฟังเพลงดู เอ็ม วี ดูหนังสั้นของครึ่งชีวิตทั้งจิตใจด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
จะชินกับวันที่ไม่เหลือเธอ หนึ่งนาทีที่ไม่มันนานแสนนาน